สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราอยู่ในแมปสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับเราเราเป็นทหารเยอรมันนะ โอเคตอนนี้มันกำลังยิงแบบยิง เอาเป็นเอาตายเลยมันจะยิงแบบตายกันนะ มันยิงยังไงอ่ะอ๋อรู้แล้ว ยิงแบบนี้ อีกฝรั่งโอเคครับวันนี้เราจะมาสู้กับฝรั่งเศสนะครับฝรั่งเศสอยู่ข้างหน้าเรารู้แล้วมันยิงยังไงคือกดข้างหน้านี่ไงโอเคครับ อีอี ปุ้ง อุ้ยนี่ปืนกลครับท่านผู้ชมปืนกลแป๊บหนึ่ง ปืนกลไฟเหรอ มันจะทำยังไงมันจะอ๋อเลื่อนยิง ยิงเออยิงมันตรงนู้น ยิง โอ้โอ้ยโดนยิงตายโอ้ท่านผู้ชมครับผมโดนยิงตาย เอสมอดดิ้งเลยทีเดียวโอเคเอาใหม่เป็นไลแมนสปาวอุ้ยไอ้นี่ จะเกิดในอีกสิบเจ็ดสิบหก เดี๋ยวผมตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมเป็นทหารเยอรมันจากของจักรวรรดิเยอรมันของพระมหากษัตริย์ไกเซอร์วิลเฮม <laughs> กูเป็นเป็น เป็น ลูกน้องของไกเซอร์ไกเซอร์วิลเฮมที่สอง ตัวนี้แหลกมากโอ้โห ยิงกันแบบยิงจะโอ้ยฝรั่งเศส ยิง reload ดิ อ๋อไอ้ฝรั่งเศส ไอ้ฝรั่งเศส โอเคเราจะเล็งไงอ๋อนี่ไงเล็งได้ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวหนูไอ้ตัว reload ดิ ผู้ชมครับผมกำลัง ไอ้คนเนี้ย โอ้ย ระเบิด ระเบิดโอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมเดินไปตรงนี้ก่อน พี่นายเราขอ ขอรักษาได้ไหมเลือดเราจะหมดละ เศษมันอยู่ตรงนี้ แป๊บนึงเดี๋ยวเราผมไปยิงหัวมันก่อน เพื่อนยิงผมไม่ได้ยิงครับท่านผู้ชม ตอนนี้มันกำลัง สู้กันมากมี โอ้ยโดนยิงโดน หนึ่งหลบแป๊บ ท่านผู้ชมครับมันกำลังบุก บุกมันกำลังบุกยึดอยู่ นี่มันนี่มัน เดี๋ยวผู้ชมครับตอนนี้ มันกำลังยิงกันแบบฟุ้งซ่าฟุ้งซ่านเลย ตรง โหลด โดดอีกเลย ท่านผู้ชมครับยิงยิง ยิง ไอ้ตรงนู้นไอ้ตรงนู้นไอ้มันกระโดดทำไมไม่รู้ไอ้ป๊อบ มันยิงจังเลยนะ ไอ้ป๊อบโอ้ยสุนหมด สุนหมดหรือเปล่า เขียนไม่หมด โอ้ยรีโหลด มันตัวเฮ้ย โอ้ยยิงท่านผู้ชมท่านผู้ชมฆ่ามันฆ่ามันเฮ้ย ผมเป็นตัวถ่วงให้เพื่อนมากเลย อ๋อเออตายเดสมอร์ดิ้งเออ หนึ่งครับท่านผู้ชม ถ้าเกมมันจะแถมระเบิดให้ผมมันจะดีมากเลยนะเนี่ย ครับไอ้ฝรั่งเศสมันอยู่ข้างหน้า เป็นกองทัพ ต่อต้านไอ้พวกฝรั่งเศสตอนนี้ผมมีปืน เอ่อ เกเวอร์เก้าสิบแปดโอ้โหชื่อคือชื่อชื่อเลยเนี่ย ชื่อเลย มันโอ้ตายแล้วมันมาบุกถึงนี่เลย เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ยิงมันตายเลยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย คุณผู้ชมครับ ตอนนี้มันบุกไกลมากยิงมัน โอ้ยยิง หนึ่งโอเคมันตายแล้วไอ้นี่มันมาจังเลยฝรั่งเศส คุณผู้ชมครับฝรั่งเศสกำลังบุก เยอรมันอย่าง เยอะมากครับนี่คืออะไรเนี่ย บอกว่าเป็น เก็บได้ไหมไม่ได้ เห็นคนอื่นเขาถือกันก็ถืออะไรอยู่ อ๋อกล่องพยาบาล เอาไว้รักษา ใช่ไหม มีได้แต่พยาบาลเท่านั้นมาปืนกลปืนกลโดนยิงง่ายสุดแต่เราก็จะยิง ยิง ยิง โอ้โอ้โหว่าแล้วโดนยิงง่ายสุดเพื่อนช่วยด้วย โอเคเอา last man นี่แหละ ครับไอ้นี่ โอเคไป เตรียมตัวจัดการในพวกฝรั่งเศส มันอยู่ตรงนู้น มันอยู่ตรงนั้นนะท่านผู้ชมอยู่ข้างๆอยู่ข้างๆ โอเคครับท่านผู้ชมเกมนี้ คือเป็นเกม Roblox เราจะสู้กับไอ้พวกฝรั่งเศส ฝรั่งเศสมันตายเสียเฮ้ย ไงมันมันมาแล้วมันมา แค่วิธีการยิงใครไม่รู้ครับแค่กดตรงหน้าจอก็ยิงได้แล้ว ไอ้พวกฝรั่งเศส ไอ้พวกฝรั่งเศสนะยิงโดนฝรั่งเศสฝรั่งเศสก็ตาย อุ้ยไม่โดน ยิงว่าวยัง ที่เรายิงว่าวจังเลย เคบุกบุก let's go โอ้ยเลือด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 เห็นเลือดข้างบนครับตรงนี้เลือดอยู่ตรงนี้ เลือดเลือด รักษาเลือดหน่อย ขอไอ้กล่องพยาบาลนะครับพยาบาลครับรักษาผมด้วย พยาบาลครับรักษาผมด้วย อ๋อเป็นสี่ หกห้าสี่ อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อกระสุนน้องปืนนี่ไงพยาบาลรักษา เลือดเลือดเต็มแล้วสู้สู้กับ เวลาหมดแล้วทำยังไงต่อ เฮ้ย เยอรมันอะไรอะ ยิงต่อไม่หยุดห้ามหยุด หยุดมันเข้าคุณผู้ชมครับเอาตรงนี้อะไรเยอรมัน has won What the fish What the fish บุกเลย บุกมันเลย เดี๋ยวไป ผู้ชมครับผมกำลังยิงมันอยู่ อ๋ออะไรเนี่ย รีเรด ทูอ๋อ ผมจะเอาอันนี้อันที่คนเลือกมากที่สุด เอาอันนี้แหละ มันชอบดี ผมชอบอันที่คนเลือกมากที่สุด โอ้ยหักโอ้ยโอ้ยเล่นจนมือหักเลยแหละ มือจะหักละ ครับท่านผู้ชม เลือกไอ้ด่านแอค อาร์แท็กอะไรไม่รู้ในการเริ่มใหม่ท่านผู้ชมโอเคเสร็จแล้ว ไปต่อ คือโอ้เยอรมัน เราเป็นเยอรมัน เยอรมัน Emperor เราเป็นจักรวรรดิเยอรมัน นั่นใช่ไอ้นั่นหรือเปล่าแบบ ไอ้ อันนั้นอ่ะ มันอยู่ทีมเยอรมันผมต้องเป็นเยอรมัน อุ้ย Over Kingdom อ่ะใช่ช่องนั้นอ่ะช่อง เฮฟวี่โซเจอร์ใครรู้จักบ้างเคติดตามคอมเมนต์ เราเป็นไลฟ์แมน อ่ะอีกสามสองหนึ่ง โอเคเกิด ฐานเยอรมันทำไมหมวกแหลมก็ไม่รู้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะบอกว่ามันเอาไว้ทิ่มศัตรูอะเวลา เวลาไม่มีศูนย์ แต่มันมีดาบไปปืนเด้อเออมันจะไว้หมวกแหลมๆสงสัยเป็นการเท่ครับท่านผู้ชม ตอนนี้กำลังจะยิงปรุงเสียงนี้ไม่ใช่เสียงบรรยากาศนะเป็นเสียงการยิงของจริงเลยมันบุกมาถึงนี่ เลยไปที่อะไรเยอรมัน เทมันบุกมาถึงนี่เลยเอ้ยมันมามามา มาช่วยเราหน่อยมา มา เนี่ยแกนาดัส แกนาดัสเหรอ จะแอบบุกไปข้างๆครับบุกไม่ได้ไปเลยไปเลยดีกว่าตามเพื่อนไป ไปตามเพื่อน เละตลอด ตั้งจกแล้วคือยิงมัน รอบยิงพวกฝรั่งเศส โอ้ยโดนยิง มันโดนยิงเยอะจัง ปืนใหญ่ อะไรเนี่ย X โอ้ ว่าทำไมตายไม่รู้เหมือนกันครับท่านผู้ชม เขาบอก เคเริ่มใหม่เราเป็นไอ้พวกหมวกแหลม เราเป็นจักรวรรดิเยอรมันเอ้าทำไมไม่เริ่มอ่ะ เพื่อนงงมั้ยเพื่อน ผู้ชมครับเรางงมากเลยทำไมมันไม่เกิด นู้น Hey you horseman มันไม่เกิด ใช่ไม่รู้ เกิดไม่รู้ reset ก่อนครับท่านผู้ชม <laughs> reset ผมจะหาทางโอเคครับ reset แล้วได้ ไอ้นี่มันกำลังเดินอยู่ กำลังเดินเล่นอยู่ สงครามเฮ้ยเฮ้ยเดินเล่นทำไม เดินเดินเล่น เอ้าเกิดที่เดิม what what มันเป็นแบบเนี้ย ใส่มันบั๊กครับท่านผู้ชม มันบั๊กผม แบบหนึ่งเราสักครู่เดี๋ยวผม เข้าหลอกใหม่ดีกว่า <laughs> มันบั๊กโอเคครับท่านผู้ชมมันได้แล้ว ขี่ไปทำเป็นสองรอบมันไม่ได้ โอเคเข้าแบบใหม่เลย โอเคตอนนี้เราท่านผู้ชมครับเราต้องบุกค่ายฝรั่งเศสด้วยกันยิงมันโอ๊ย พูดยังไม่ทันขาดคำโดนยิงตายใช่ไหมเฮ้ยชีวิตผมมันน่าสงสาร นางสารก็บ้าละโอเค เฮ้ยไอ้นี่หมวกเท่มาก คนนี้หมวกเท่มากครับท่านผู้ชม ชื่อว่าอะไรไม่รู้แต่หมวกเขาเท่มาก มันสามารถดูคนอื่นได้ไหมอ่ะไม่รู้เหมือนกัน อยากได้ขอซื้อหมวกในราคาหนึ่งล้านบาทเออคุณไปซื้อก็ได้โอเคครับท่านผู้ชม เปลี่ยนตลกหน่อย เฮ้ยไอ้พวกอะไรพวกฝรั่งเศสยิง เหมือน นั้นตายหมด เนี่ยมัน มัน แล้วท่านผู้ชมตอนนี้มันยิงโอ้ ตาย ทำไมผมตายบ่อยอย่างเลยครับท่านผู้ชม ใส่ วงเวนเวรกรรมที่ก่อขึ้นมาเวนเวรเป็นกรรมที่ก่อขึ้นมาให้ตายขาดที นี่ตายเป็นอะไรเนี่ย ยิ้ม อี ตามันโอเค ไอตัวฟ้า เพื่อน เพื่อนเราเป็นไอตัวฟ้าท่านผู้ชมคนเมื่อกี้มันหายตัว เราต้องค่อยๆ เล็งสองหะเสร็จแล้วก็ยิงมัน เฮ้ยสองครับ ผู้ชม กำลังยิงมันอยู่ตอนนี้โอ้ยเพื่อนตายค่อยๆเข้ามาใกล้ๆ ให้มันเห็น ไม่น่าจะเห็นนะแต่ เห็นก็คงเห็นยอดแหลมๆบนหัวแหละโอเคตรงนี้แหละ เหมาะสุด เหมาะสุด ท่านผู้ชม เหมาะสุดครับท่านผู้ชม ตายโอ้ยโดนยิงโดนยิง เพื่อนช่วยด้วยโดนยิง เออเพื่อนช่วยด้วยโดนยิง โอ้ยนี่ก็โดนยิงเหมือนกันที่เกิดน้อยมาก คือโดนยิงคือ เลือดจะเหลือเท่านี้ครับท่านผู้ชมเอ้ยมันเอาได้แค่นี้โอเคแล้วยิงจากตรงนี้แหละ นี่เราไม่โดนยิงมากสุดละ แกตายซะ พวกฝรั่งเศสครับท่านผู้ชม ฆ่าฝรั่งเศสก่อน เอาความภูมิใจให้กับไคเซอร์วิลเฮมใช่ไหมไคเซอร์วิลเฮมคือใครก็ไม่รู้โอ้ โดนยิงตาย หรือตายยังไงไม่รู้ เดี๋ยวสมอเด้งแบบนึงครับท่านผู้ชมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหยุดยังไงอ๋อ เจ็ด หก ห้าสี่สามสอง ตลกตลกละตลกละโอเค มันกำลังยิงอยู่ครับท่านผู้ชม สงคราม ผมเป็นอดีต sniper ที่เคยเล่นเกม Roblox จริงๆครับที่เคยเก่งมากๆเลยด้วยในเกม Roblox แต่ผมเนี่ยมันพลาดท่าตอนไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้ว จากนั้น ต้อง ทำแบบนี้ ต้องคอยเล็งไอ้พวกฝรั่งเศสไอ้ ฝรั่งเศสตรงนู้นครับท่านผู้ชม ยิงมันยิงมัน โอ้ยยังยังไม่ตายจะบุกไปดีกว่า ไป let's go let's go เราใกล้จะฆ่าฝรั่งเศสได้หมดแล้ว เดี๋ยวตรงนู้นอะ ใครเป่าแต่ไม่รู้เหมือนกันนี่ เสียงทุเรศเสียงมันทุเรศมากโอเค ยึดอีเกือบโดนแล้วท่านผู้ชม อันนี้มันกำลังไต่ไม่ใช่ไต่ มันกำลังเดินไปสักที่หนึ่งครับท่านผู้ชม โอเคครับเฮ้ยฝรั่งเศสนี่มันฝรั่งเศส มันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้า โอ้ย ไม่โดนยิงว่าวมาก นี่มันนักว่าวจำชาติเออว่าวจนตาย ว่าวคืออะไรใครไม่เข้าใจ ก็คือว่าวนี่คือยิงไม่ ยิงพลาดหรือยิงไม่โดนนะท่านผู้ชมแปลว่าอย่างนี้ว่าวอ่ะ ไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่แบบที่ลอยบนฟ้านะคนละว่าว เอ้ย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 เป็นแฟนกันแล้วเป็นแฟนกันแล้ว ห้ามห้ามใช่ นี่เป็นหัวหน้าหัวหน้ามันถือปืน อ้าวเกิดแล้วไปไปไป การมัน ตรงนู้นตรงนู้น ตรง นู้น เฮ้ยตรงนู้น ท่านผู้ชมครับตอนนี้มันกำลังจะสูญพันธุ์ในพวกฝรั่งเศสว่า จริงๆนะประวัติศาสตร์จริงเยอรมันแพ้ฝรั่งเศสนะแต่ว่าโอ๊ย เจ๋แล้วครั้งนี้เราจะทำให้เยอรมันชนะฝรั่งเศสได้ได้ สู้เออ ตอนนี้ผมจะลองเป็นช็อตดูนะครับท่านผู้ชม เราจะดูว่าช็อตเป็นยังไง rank หนึ่ง rank คืออะไร spawn อ๋อต้องมี rank ด้วยเรามี rank ศูนย์ ชอชคลาส rank ศูนย์ ศูนย์ rank นั่นเอง บวกคืออะไรอ่ะท่านผู้ชม เอาไอ้นี่ไอ้ตาคนนี้เดี๋ยวผมตัดเลยเวลาจบ โอ้ยเกิดแล้วก็โดนยิงเลย เสร็จตายซะ โอ้ทุด ต้องเสร็จ เดี๋ยวมันงบเป็นคนดื้อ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 ใช่ที่เป็นเพลง เยอรมัน ก็ เร็วเฮ้ยมันอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้ายิงไม่โดนอีก เราเป็นนักยิงไม่โดนแห่งชาติ ไปสวัสดีเพื่อนทำตัวนิดเดียวไว้ครับท่านผู้ชมวันนี้มันจะยิงเรา โอ้ย เอาเพื่อนสงสัยเพื่อนยิงโดน ตรงนี้ โอเคเราจะซุ่มยิงตรงนี้เขาเซต เกือบ เกือบแล้วเกือบแล้ว